ครับสวัสดีครับน้องๆวันนี้ ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะครับคราวนี้เราก็จะมา สอนเทคนิคการเล่นกีตาร์นะครับ ก็คงย้ำว่า กีตาร์นี่เล่นสไตล์ใครสไตล์มันนะครับ แต่อาจจะ basic คอร์ดนี่ก็หรือสเกลนี่ก็คงจะตายตัวนะครับแต่เทคนิคนี้ แล้วแต่บุคคลนะ นี่เรามาเล่นเพลงที่ยากขึ้นอีกนิดหนึ่ง สไตล์ออกเร็วๆน่าจะเป็นคันทรีหรือคาวบอยนะครับ เพลงลูกข้าวนึ่งเนี่ยก็จะมีคอร์ด G คอร์ด D คอร์ด A A A หรือ A7 ก็ได้นะ B ถ้าท่อนแยกก็จะเป็น B minor E minor A D นะก็ ลองดูนะฮะเทคนิคก็เริ่มคอร์ด G ก่อน ก็จะจังหวะจะเร็วนะ จังหวะประมาณนี้นะ เนี่ยเริ่มแล้วครับ ประมาณนี้ แล้วแต่ใครถนัดยังไงนะครับหรืออาจจะไม่ต้องตัดตัวเบสก็ได้นะครับ ให้เราลองพยายามเล่นให้เต็มลองดูนะ ก็ประมาณนี้นะก็สโลอาจจะเพี้ยนๆนิดหนึ่งนะ เอาใหม่นะครับช้าๆนะครับ G นะครับ D A บางคนกินนมปังบางคนยังกินข้าวสาลี เราคนละคนอย่างดีข้าวเจ้าก็มีมากมาย เรานั้นเป็นคนไทยบ่ใจคนลาวไปซ้ายมึงกินแล้วสบาย ลูกว่าใจข้าวนึ่ง กินข้าวนึ่ง อ่อนๆยามนอนๆเหนียวเหนียว กินกับเนื้อแดดเดียว เคี้ยวนุบนับนุบนับ ลาบกับน้ำพริกอ่อง กินท้องกินท้องจับจับ ปลาจมปลาคำไก่ย่างสับกินกับส้มตำบางคนกินขนมปังบางคนยังกินข้าวสาลี ทอดข้าวโพดอย่างดีข้าวจ้าก็มีมากมาย เรานั้นเป็นคนไทยบ่ใช่คนลาวไปซ้ายข้าวนึ่งกินแล้วสบาย ลูกเข้าใจข้าวนึ่ง ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ลองดูนะครับก็ จะยากนิดหนึ่งนะยากนิดหนึ่งนะต้องเล่นสองตัวหรือว่า ถ้าตัวเดียวก็ประมาณนี้แหละ A D G B A D นะครับประมาณนี้นะฮะก็ลูกข้อหนึ่งนะของจรัญ วงเพชรนะครับ นี่ก็ ทุกคนก็ไปลองไปฝึกเองนะครับ ถ้าไม่ฝึกก็ไม่มีทางไม่มีทางเล่นได้นะครับ ต้องฝึกอย่างเดียวนะครับกีตาร์นี่เป็นทักษะนะ